ตรงนี้คนยางหลอด โอ้คนยางหลอดเขาไปได้ตัวนี้ คนหลอดเขาหนีเลยตัวนี้พี่น้อง โอ้นี่ ลอดออกลอดเขานี่เลย ไปเบิ่งดูป้าตัวคือไปคักแต่มือนี่ อ๋อมือนี้สิไปใช้แล้วบ่นี่ ผมคิดว่าผมต้องกลับเส้นนี้ละผมมาฮอดจุดนี้ผมต้องขึ้นแล้วพี่น้องผมย่านผมหลง อ๋ออันนี้ไปทะลุใส่อีกบ่นี่ ตรงนี้ไปซอดไหนอีกเอ้าจะไปซอดใส่อีกแล้วบ่นี่ บ่ไปหรอกวะ โอ้นี่ เอ้าได้มาเราก็ได้เอ้า ป้าถูกปันมาแสดงหนังบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่ามันเห็นแต่ในหนังแม่เขามาแสดงหนังกันอยู่แถวนี้ละมั้งตะกี้ หนังเขาเจ้าก็มาแสดงอยู่นี่หลายเรื่องอยู่ได้ฟังเสียงเบา โอ้ นี่ อ๋อมันก็จิไปนาคักแทละบาดนี่อีพอ คนคนกำลังหลายพี่น้อง โอ้ โอ้โห เกือบมาพอถึงตรงนี้แล้ว เกือบมันเสียดายแล้วพี่น้อง ถ้าบ่มาตรงนี้นี่เสียดายแย่เลย นั่นเลี้ยวลงไปพี่น้อง ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นอหย่างหรอกแต่ว่าเลี้ยวลงไปแล้วเป็นแต่สวยงามอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับเด้อ ผมเกือบถอยแล้วเมื่อกี้กินขนมแล้วว่าสิลงแล้วนะ มันหยังระบาดนี่ ตรงนี้มันตรงไหนเนี่ย เฮามาแบบบ่รู้จักหยังนี่บ่บ่ไหวดอกพี่น้อง เฮาบ่รู้ประวัติเฮาบ่รู้หยังเลยนี่ คันเฮามาแล้วเฮารู้ว่า จุดนั้นจุดนี้คืออีหยังแต่สมัยก่อนนี่มันจะดีมากเลย เออตรงนี้งานดีเนาะ นี่ว่าหยังเราพากันซองหยังเรา เออนี่ เป็นฟองเป็นหยัง มันหยังเนาะบัดนี้ อ่า โอ้นะครับ ช่วงนี้งานดีมาก เอาใจข้อพี่น้อง ผู้มักสาวเกาหลีเลยครับเด้อนี่ โอ้โหนะครับ นี่ก็บ่รู้ว่าป้อมมีหยังนี่ก็ได้ เขาก็บ่รู้ว่าเป็นป้อมมีหยังเขาบ่รู้ประวัติ ถ้าขนาดคนเกาหลีเขามาเขาก็ยังต้องมีคน มาบอกมานั่นว่านี่คือจุดนั้นจุดนี้เนาะ เขาเจ้ายังมีทีมงานพาไปพามาเด้ มาเป็นกลุ่มเป็นหนังพวกนี้เนาะอันนี้ผมก็มาแบบมั่วๆเลยนี่ จักสิไปสุดไสยังบ่รู้อยู่นี่ มาแบบบ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง เออ โอ้สวยงามแต่ว่า เอาจุใจเลยมื้อนี้เอาแม่นหยังละมองนี่ โอ้มองนี่ปืนใหญ่ตัวนี้เข้าไปถ่ายได้บ่นี่ ถ่ายได้บ่น้อนี่น้อถ่ายได้อยู่บ้างนี่ ปืนใหญ่สมัยสงครามสมัยโบราณเพิ่นม้อนี่ โอ้โห นี่ครับป้อมตัวนี้เนาะเฮามาแบบบ่รู้เรื่องคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง นี่แต่ว่าเขาเจ้าก็มีให้เขียนให้อันนั้นอยู่นี่มีเขียนให้อ่านอยู่นะครับเนาะ โอ้ย ข้างล่างเป็นยังไงนี่ โอ้กำแพงนี่สูงขนาดเลย คนบ้านเพิ่นก็ถ่ายกันละว่าบ่ได้ถ่ายแต่เจ้าของดอกเนาะรูปก็ได้ อืม สวยงามนะครับผมดูจากข้างล่าง เลี้ยวขึ้นมาข้างบนก็สวยนะครับ คนกำลังมาหลายโอ้ต้นไม้ต้นนี้มันคือโพดคือโพด ต้นใหญ่ครับแก จนได้เอาสลิงมา ขันไว้ไม่ยานมันหักลงไป น่าจะประมาณสามสี่คนโอบผลมั้งนี่ต้นนี้ โอ้ โอ้ ไปหนาบ่ถอยดีเด้อบักเพิงมันมาคนเดียวนี่ มาหลายๆคนมันคือบ่กล้ามาปานนี้ปะ กลับถือกว่าละบัดนี้ อ๋อนี่ เจ้า นี่เอาเข้าไป นี่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้าเด้อครับเด้อ เมืองซูวอนเมืองที่เจริญมากเลยของเกาหลีนี่ ผมจะกลับจังไดบัดนี้ นี่แหละคือปัญหา ที่กลับทางใดบัดนี้ แฟนออกกำลังกายแล้วบัดนี้เอา นี่แหล้วเขาเจ้าพาลูกพาเต่าเขาเจ้ามาออกกำลังกายครับพี่น้อง บ้านนี้ บ้านนี้เขาเจ้าพากันนี่แหละวันหยุด พากันมาหาออกกำลังกายมาเที่ยวมาเดิน ความสุขของบ้านเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ บ้านนี้มีตารางคือบ้านเฮาตัวนี้พี่น้อง แต่คนบ้านผู้ใดผู้หลังนี่ก็ได้ สองคนก็ย่างก่อนอีกแล้ว ข้างล่างก็สิเป็นหม่องจอดรถจอดหยัง ของนักท่องเที่ยวเอ้ยนะครับ ข้างก็สิเป็นกำแพง อ้าวสิไปทะลุใส่เนาะบัดนี้พ่อไอ้แม่เอ้ย อ้าวแม่นยังละบัดนี้ข้างใต้ โอ้นี่ก็เป็นสวนสนามเขาเจ้าเนาะ ให้คนมาเดินออกกำลังกายมาออกกำลังกาย นั่นเนาะ เบิ่งเอาสาวเกาหลีก็ได้ ผู้ใดอยากเห็นก็ได้ ว่าสิไปบ้านพระนางแดจังกึมมันแม่นบ่ล่ะมันคือส่งสิคำล่ะบัดนี้ อ๋อ <laughs> ไปยังนี่ยกโป้ให้เลย <laughs> ยกโป้ให้ผมเซ้ยโอ้นี่พี่น้อง เมื่อกี้ผมกินขนมแล้วผมว่าผมสิเดินกลับเลยเด้ เอาไปเอามา กินขนมแล้วเลยมาซองเบิ่งหม่องนี่เนาะ โอ้โหสวยงามนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันมัน เป็นจุดไหนนะครับ เฮาเฮามาแบบบ่รู้จักประวัติศาสตร์นี่มันบ่ได้ดอกตั้งแต่สมัยที่ผมมาก่อนหน้านี้นั่น อัน แต่ขนาดคนเกาหลีเขาเจ้าก็มี อ่าอิหยังอ่ะนักท่องเที่ยวก็เจ้าก็มีกลุ่มมีหัวหน้ากลุ่มมีคนพาเที่ยวมีคนมาเว้า ประวัตินั่นประวัตินี่คือเก่าเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเขาสิรู้กันทุกคนเด้เกาหลีคือบ้านเฮาแหละผมยังบ่รู้จักเบิดเนาะ นี่หม่องนั่งพักผ่อนนี่เขาเจ้าเฮ็ดดีๆตัวพี่น้องเอาไปดัดแปลงบ้านเฮาได้เด้นี่ นี่ ไม่หยังล่ะนี่เอาหญ้าคามาเฮ็ดหลังคาบ้านดินเด้นี่ สิเป็นด้านดินเนาะ บ้านแถวนี้ก็จะเป็นมีทรงโบราณด้วยนะครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวผมสิออกไปนี้ ออกไปนี่ก็บ่รู้ว่าสิไปสอดไสได้บ่นี่ แต่ว่านี่ยังบ่ทันสุดอยู่นี่ผมสิไปจังไดนี่เอา โอ้มันต้องได้เดินไปนาเด้เนี่ยนั่นพี่สาวก็ดีเบิ่งเอาผู้ใดอยากเห็นก็ได้ เอามันสิเป็นจังไดล่ะบัดนี้ โอ้มันจุดนี่ เข้าไปในนี่ได้ยินบ่วะ ผมก็เกือบบ่มาแล้วเมื่อกี้นี่เกือบถอยแล้ว โอ้มันทะลุออกไปนี่ได้ตัวนี้ เออนี่บ้านโบราณเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยคันมาสองคนสิดีเลยมีคนไทยให้อันนี้มาคนเดียวก็เลยนี่แหละ คันสิตั้งกล้องตั้งหยังกะบ่บ่ถนัดปานใด นี่พี่น้องทะลุไปหาเลยดิ บ้านโบราณบ้านโบราณโอ้มีกล้องวงจรปิดพร้อมนะครับ กล้องวงจรปิดมีรอบเลยนะครับ เกาหลีนี่โอ้นี่ทางออก สอดมานี่อีกปึ๊บ โอ้ยลมกับโคตรโคตร นี่ย่างมาบัดนี้ ตัวนี้ลงไปนี่ย่างไปใช้โค้งไป ไปสุดหันอีกบ่ ตรงนี้ก็มองเดินเนี่ยคนมาย่างออกกำลังกายเดินเรียนโอ้ยสวยงาม อันนี้ก็จักป้อมยังบ่ดิบ่รู้น้ำเขา โอ้คนถือว่าหลายอยู่มื้อนี้เกือบผมมามาแล้วนี่ ว่าสิไปแต่ไปหนาอยู่บ่นี่ มันสิสุดใส่สินี่ผมสิกลับถือบ่ล่ะบัดนี้ ปัญหาคือว่าสิกลับบ้านถือบ่เนี่ย อันนี้คือหยังเลยบัดนี้ โอ้ยจักมันหยังเนาะบ่รู้ประวัตินี่ โอ้บ่รู้ประวัติเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ชาวต่างชาติก็หลายคือกัน เจ้าของก็ต่างชาติคือกันแล้ววะ เออ แต่ว่าบ่ทันได้พ้อคนไทยจักคนอยู่แต่มานี่ มีแต่คนส่วนหลายสิเป็นฝรั่งส่วนหลายสิเป็น อินโดนีเซียบ่ประเทศใดบ่รู้นะครับ นี่เดี๋ยวขึ้นไปเนาะพี่น้องแม่งบนลงคนเอาจักรยานมาพร้อมเลย โอ้โห ท่านที่ถ่ายรูปเราอยู่ผู้ถ่ายให้เนาะตั้งนี่ไว้ก็ล่มไปนี่ อยากรู้ว่าถ้าผมไปเรื่อยๆนี่ ผมจะกลับคืนทางเดิม เมื่อไหร่ <laughs> จะถึงทางเดิมเมื่อไหร่ ผมบ่รู้ว่ามันมันจะไปฮอดไสเหนียว เงาคักแท้พี่น้อง โอ้ ตายตายตาย เบิ่งดู ขั้นนั้นผมไปนานี่ บ่สุดที่พี่น้องพูดอ่ะ พูดไหม ผมผมบ่ไปแล้วผมสิกลับแล้ว แต่คนบ้านเพิ่นก็ทายคือกันเหรอเว้ย อืม ผมสินี่แหละสิลงไปนี่แล้วก็สิย่างขึ้นไปทางหลังนี่เลยนี่ เพราะว่าผมมาจากพูนพูนหน่วยพุ่น บักไก่นึงน้อยย่างมานี่จักกิโลหรือบุญแต่ย่างมานี่ ขั้นไปนานี่บ่บ่สุดแท้ ลงนี่ละ ลงไปน้ำเขาหมองเขาขึ้นมานี่แหละนี่ อืมว่า โอ้คนกำลังมาหลาย ไปไปลงลงลง บ่ไปแล้วบ่ไปแล้วพี่น้อง กลับขึ้นทางเก่าแล้วมันสิคำ อู้คนกำลังหลายเลย โอ้โอ้หนึ่งหนึ่งสองกูตื่นเบิดหาขวาง อืม อืม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปน้ำทางนี่บัดนี้ นะครับกลับทางเก่าแล้วสิกลับขึ้นไปตลาดหน้ามูล วันนั้นสิแวะเบิ่งบ้านพระนางเดียจังกึมก้อนสิคำนะครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็จะลงนะครับทางลงกับตะยานตะยานพี่น้องเอาขึ้นมาด้วยฝรั่งขั้นสิขึ้นก็ได้ ค่อยลงแล้ว ก็จะเป็น มุมอีกมุมหนึ่งนะครับผมสิลงแล้วพี่น้อง ผมจะลงแล้วนะครับ สิลงไปเบื้องดูมีเวลาไปเที่ยวบ้านพระนางเดียจังกึมว่าทางลงก็มีหลายทางนะครับพี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าลงทางนี้ก็ได้บางคนเขาเจ้าก็ลงทางนี้นะครับผม แต่ว่าทางนี้ผมไม่เคยลงจากเทีย มาเบิ่งมุมนี้บัดนี้งามขนาดได้เลยตึกล้านบ้านซองเขาเจ้า โอ้ทางนี้ลงไปใส่วะโอ้ ว่ามันเป็นตะไปวะล่ะนี่ ไปนี่สิไปฮอดใส่เนาะบ้านสิบ่ไกลบ่เนาะ ทางลงกันนี่แหละพี่น้องบักยางสั้นเลยลงผู้เนาะ โอ้โห แม่นบ่เลยฮะ เป็นตะไปบ่ล่ะ โอ้โหนะครับเอา ลองลงไปเบิ่งดูมันสิไปฮอดไสมื้อนี้ บ่คำทางบ้านบ่เนาะบัดนี้เนาะ ลงเด้อบาดนี่ ทางลงครับพี่น้อง พวกนั้นเขาเจ้าก็กำลังไหลเขาเจ้ากำลังลังไหลกันลงมา ผมบ่เคยลงทางนี้จักเที่ยเด้อนี่ป้าดบักน้อยๆมันเลียนเลยไหม ป้าดบักน้อยๆมันเลียนเลยไหมบ่ย่านตกดิ โอ้ ป้าดตัวเขาเจ้าคือกล้าเลียนวะ คนกำลังลงมาครับพี่น้อง เขาก็สิมาแสดงหนังก็สิมาเรียนอยู่นี่แล้วหนังสงครามสมัยโบราณเขาเจ้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เป็นป้อมเป็นเนี่ย นี่ก็ย่างเขามานี่ ออกมานี่ มันสิย่างรอดเข้าไปนี่ได้ป่ะนี่ โอ้ เดินลอดเข้ามานี่นะครับผม ย่างลอดเข้ามานี่ป๊าดเสาไหม เสาพี่น้องโอ้ยเสาสมัยโบราณกล้องวงจรปิดกับพี่ เสามีแต่เสาใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ นี่หมองนี่ก็จะเป็น หมองที่เขาเจ้าพักกันนั่งกันยังสมัยก่อนเนาะครับเนาะ สมัยก่อนคนเขาเจ้าพักกันมานั่งอยู่นี่หน่อยเนาะเห็นบ่นี่เป็นเดินเป็นยังอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่ข้างล่างนะครับเนาะ เหลี่ยมม่งๆเลยวันต่อไป โอ้โหสวยงามมาก ผมก็เกือบไม่มาแล้วนะครับเนี่ย ย่างรอดไปนี่เบิ่งดูสิไปฮอดไสบัดนี้ โอ้มาคักมาเนี่ยแต่มื้อนี้เหรอ เออ นี่ก็สิเป็นบันได บันไดขึ้นไปข้างบนพุ่นบ่รู้ว่า เป็นบ้านไผสมัยโบราณนะครับ โอ้ โอ้มันว่าแม่นไกลๆเด้นี่คันสิไปเบิดนี่ คันสิไปนานี่บ่แม่นน้อยๆนี่ผมต้องขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ผมต้องกลับขึ้นแล้วบ่ไหวแล้วมันไปมันมันสุดบ่เปลี่ยนไหมเลี้ยวไป บ่มีหม่องสุดเลย